ครับวันนี้เราจะมาพูดถึงตำแหน่ง carry กันเหมือนเดิมนะครับ แต่จะมีเพิ่มเติมแนะนำในส่วนของ rune carry ไปด้วยในคลิปนี้นะครับผม
She's got me upside down again. Just like a roller coaster, never want it over now.
เอาล่ะครับก็ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง Solo Channel นะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงตำแหน่ง carry กันเหมือนเดิมนะครับแต่จะมีเพิ่มเติมแนะนำในส่วนของ rune carry ไปด้วยในคลิปนี้นะครับผมเพื่อนๆอาจจะงงว่าก่อนหน้านี้ผมเคยลงคลิปการเล่น carry ไปแล้วนะครับแต่ทำไมต้องมาทำคลิป carry อีกนะครับเนื่องจากการปรับเปลี่ยนนะครับของ patch ล่าสุดนะครับหรือซีซั่น 22 นี้นะครับ ตำแหน่งของ carry เนี่ยจะไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่มีมังกรเล็กแล้วนะครับแต่จะเป็นในตำแหน่งตามที่ระบบเกมได้แจ้งเรานั่นเองนะครับผมถ้าเพื่อนๆงงว่าตำแหน่งตามระบบเกมที่วางไว้เนี่ยคือตรงไหนนะครับเมื่อเราเข้าไปสู่การเล่นนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าทางระบบเกมนั้นนะ จะได้มีการใช้ลูกศรนะครับเป็นการบอกนะครับผมว่าเลน carry ของเรานั้นจะต้องไปในเลนไหนนะครับและอีกอย่างนะครับใน patch ล่าสุดหรือว่าซีซั่น 22 นี้นะครับได้มีการปรับเปลี่ยนให้เลน carry เนี่ยหรือเลนที่ ระบบเกมเขาได้กำหนดไว้ให้เราเนี่ยนะครับมีการเพิ่มเงินจาก creep lane นะครับที่มากขึ้นนั่นเองนะครับผมแล้ว creep lane นี้นะครับ เพิ่มเงินให้เท่าไหร่นะครับ creep lane ของฝั่งตรงข้ามนะครับที่ตีในระยะใกล้นะครับเมื่อตายนะครับจะอยู่ที่ประมาณ46 บาทหรือว่า 50 หน่อยๆนะครับผมแต่ว่า creep ที่ตีในระยะไกลนะครับไอตัวที่ยิงปืนจิ้วๆนะครับเราจะได้อยู่ที่ประมาณ 67 บาทต่อตัวนะครับซึ่งมากกว่าปกตินั่นเองนะครับผมและยิ่งเราทำการลัด creep นะครับลัด creep lane ได้หรือว่าตีในช็อตสุดท้ายที่ creep lane นั้นตายนะครับจะทำให้เราเนี่ยได้เงินมากกว่าที่ creep นั้นตายเองจากการที่เราไม่ได้ตีด้วยเช่นกันนะครับแล้วอย่างนี้การปรับเปลี่ยนของตำแหน่ง carry เนี่ยก็จะทำให้ carry นั้นเกิดเร็วนะสิคำตอบคือใช่ครับแต่ว่าการปรับเปลี่ยนนี้มีผลในช่วงต้นเกมเท่านั้นนะครับหรือจนกว่าจะครบ4นาทีนะครับผมถ้าหากว่าเกิน4นาทีไปแล้วนะครับการเงินของ creep lane ก็จะเข้าสู่ช่วงปกตินะครับเพราะฉะนั้นการเก็บเงินในช่วงต้นเกมนะครับของ carry ก็จะสำคัญมากควรจะเก็บทุกตัวหรือถ้าเก็บไม่ได้ทั้งหมดนะครับก็พยายาม save ช่วงเวลา 4 นาทีแรกนะครับให้เราแบบเก็บ creep lane ให้ได้มากที่สุดนะครับและผมมองว่า patch นี้นะครับ carry อย่างเราเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าไป tag กลางนะครับในช่วงต้นเกมนะครับผมถ้าเกิดว่าให้มองว่าเราไป tag กลางเนี่ย tag เพื่อเก็บ kill หรือว่าไปดันป้อมอันเนี้ยมันยังโอเคใช่ไหมครับแต่ถ้าคิดว่าเราไป tag เพื่อเอาเลเวลเนี่ยตรงเนี้ยผมมองว่าการที่เราเก็บ creep lane จากเลน carry เองเนี่ยจะทำให้การเงินของเราเนี่ยได้เยอะกว่าการที่เราไป tag ซะอีกนะครับทีนี้นะครับผมจะขอเพิ่มเติมในส่วนของคลิปเก่าที่มันขาดหายไปนะครับเนื่องจากตอนนั้นอ่ะผม render งานออกมาแต่มันออกมาไม่ครบนะครับจึงทำให้แบบ ส่วนของท้ายคลิปนั้นอ่ะมันหายไปนะครับ จริงๆในช่วงท้ายคลิปของคลิปก่อนนั้นนะครับ ผมได้แจ้งว่าในส่วนของการกันป้อมนะครับ ในช่วงต้นเกมอ่ะพยายามสังเกตเลนตัวเองดีๆนะครับผมถ้าเวลาในเกมยังไม่ถึง 4 นาทีอ่ะเราจะบวกหรือเราจะไล่ kill เขายังไงก็ได้นะครับ อาจจะมีตายบ้างหรืออาจจะได้ kill มาบ้างนะครับ แต่ถ้ารู้ว่าใกล้จะครบแบบ 4 นาทีแล้วนะครับผมให้เราพยายามกันป้อมหรือยื้อป้อมของเราให้ได้นานที่สุดนะครับ เพราะการที่เราเสียป้อมไวอ่ะจะทำให้ทีมของเราเนี่ยเสียการมองเห็นไปในเลน carry ไปแล้วนะครับ1ตำแหน่ง และจะทำให้ carry อย่างเราเนี่ยเล่นยากขึ้นด้วยนั่นเองนะครับผมอาจจะมีการเปลี่ยนเลนหรือว่าสลับเลนกับ offlane นะครับเพราะถ้า carry เขาได้ป้อมของเรามาแล้วเนี่ยเขาก็จะทำการสลับเลนเช่นกันนะครับ เพื่อที่จะโยกไปเก็บป้อมของ offlane ได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ เพราะงั้นการดูเวลาก็สำคัญเช่นกันนะครับในช่วงต้นเกมหรือว่าก่อนที่มันจะ 4 นาทีนะครับอาจจะเก็บ kill ในจังหวะที่ยังไม่ถึง 4 นาที อันนั้นก็ว่ากันไปนะครับ แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่มันเฉียดจะถึง 4 นาทีแล้วนะครับ เราควรจะเริ่ม save ตัวเองได้แล้วนะ แล้วขอเพิ่มเติมจากคลิปก่อนอีกนิดนึงนะครับ การแวะเก็บ creep ป่านะครับ หรือว่า creep เล็กเนี่ยเราควรจะเก็บ ในตอนไหนนะครับ การเก็บ creep เล็ก creep ป่านะครับผมแนะนำว่าหากเราจะไปเก็บ creep เล็กป่าเนี่ยกรณีที่รู้ว่าป่าเขาไม่เอา creep เล็กนะครับผมให้เราทำการเคลียร์ creep lane ของเราให้เสร็จก่อนนะครับ ไม่ใช่เห็น creep lane มายืนอยู่กลางแม่น้ำนะครับ แต่เรายังเลือกที่จะไปตี creep เล็กป่าอยู่เนี่ย ตรงนั้นจะทำให้เราเสียเงินจาก creep lane ไปค่อนข้างเยอะนะครับ และกว่าที่เราจะเคลียร์ creep เล็กป่าได้นะเราก็จะเสียเงินจาก creep lane ไปแล้วประมาณ 100ถึง150 บาทนะครับ ประมาณนั้นเลย มันก็ค่อนข้างเยอะนะครับในช่วงแบบต้นเกมนะ โอเคนะครับ ที่แนะนำก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการยืนในตำแหน่ง carry นะครับ แต่หากเพื่อนๆอยากรู้นะครับรายละเอียดเกี่ยวกับการหัดเล่น carry นะครับทำความเข้าใจของตำแหน่ง carry นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการยืนเลนนะครับ หรือว่าฮีโร่ประเภทแบบขาตายหรือฮีโร่ที่มันสามารถเล่นคนเดียวได้นะครับ เพื่อนๆสามารถดูวิธีการเล่นตำแหน่ง carry ได้จากมุมด้านบนขวามือของหน้าจอได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับเผื่อจะเข้าไปดูคลิปก่อนหน้านี้เนาะโอเคนะครับ เราจบในส่วนของการอัปเดต patch เลน carry หรือการทำ creep นะครับ การเคลียร์ creep ไปแบบคร่าวๆแล้วนะครับผม ทีนี้เราจะมาพูดถึง rune ในตำแหน่ง carry ที่เราใช้กันดีกว่านะครับ ตรงนี้นะครับผมจะไม่แนะนำว่าตัวไหนควรใส่ rune แบบไหนนะครับ แต่ผมจะอธิบายตัว rune ให้ทุกคนได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับ rune จะดีกว่านะครับผม rune ของ carry นะครับถ้าสีแดงนะครับ ผมยกตัวอย่างให้โดยคร่าวๆก็จะประมาณ 3 แบบนะครับ นั่นก็คือ Rage Rampage แล้วก็ Awake นะครับผมทีนี้นะครับในส่วนสีม่วงนะครับสำหรับสาย carry เนี่ยก็จะเป็นสปิริตนะครับคือโดยหลักๆเลยนะตัวสีม่วงก็จะเป็นตัวสปิริตนะครับผมแล้วก็ตัวสีเขียวหรือว่าสีฟ้านั้นนะครับส่วนใหญ่เราจะใช้เป็น Dragon Crown กันนะครับผมหลายคนอาจจะยังงงๆเกี่ยวกับRage หรือว่า Rampage อยู่นะครับผมจะขออธิบายตรงนี้ไปเลยแล้วกันนะครับผม Rage คืออัตราการติดครินะครับผมยิ่งถ้าเราใส่ 10 เม็ดนะครับอัตราการติดคริเนี่ยจะมีมากกว่าหรือว่าติดคริได้บ่อยนั่นเองนะครับผมส่วน Rampage นะครับ จะมีอัตราการติดคริมาด้วยเช่นกันนะครับ แต่ จะได้ในเรื่องของความเสียหายของ critical มากกว่านะครับผมความเสียหาย critical คืออะไรนะครับ ขอยกตัวอย่างแล้วกันนะครับฮีโร่ที่ใส่ rune Rage 10เนี่ย จะตีติดคีได้มากกว่าปกติใช่ไหมเมื่อติดคีนะครับ คีเนี่ยมันอาจจะอยู่ที่ประมาณ 700ถึง800 หน่วยนะครับโดยประมาณนะแต่ถ้าเราใส่ rune Rampage นะครับมีโอกาสติดคีที่ค่อนข้างน้อยนะครับแต่เมื่อไหร่ที่ตีแล้วมันติดคีนะครับคีนั้นอ่ะมันจะสร้างความเสียหายอยู่ที่ประมาณ 1,300 หรือว่า 1,500 นะครับในโดยประมาณนะเพราะงั้นนะครับ Rage นะครับคือมีโอกาสติดคีที่ค่อนข้างสูงนะครับตีติดคีได้บ่อยนะครับส่วน Rampage ก็คือเมื่อตีแล้วติดคีนะครับจะสร้างความเสียหายได้แรงแรงมากกว่าเดิมนะครับผม ทีนี้นะครับในส่วน rune สีม่วงนะครับผมโดยส่วนใหญ่นะครับ carry อาจจะเน้นตัวสปิริตนะครับที่จะบวกทั้งวิ่งเร็วนะครับและก็การความเร็วในการโจมตีไปด้วยนะครับเพราะว่าการที่เราตัวสปิริตมาใช้เนี่ยมันจะดีที่สุดนะครับสำหรับตัว carry ประมาณนั้นเนาะแต่หากแบบบางคนอยากจะเสริม damage rune สีม่วงมาด้วยก็จะใส่พวกประมาณสปิริต5นะครับแล้วก็เพิ่ม Assassinate มาอีก 5 ก็ได้เช่นกันนะครับ ดูเป็นแล้วแต่ตัวละครไปนะครับผมตัวฮีโร่ที่เราจะเลือกเล่นนะครับแล้วก็เช่นเดียวกันนะครับถ้าหากเรา อยากให้ตัวเรานั้นนะมีการดูดเลือดเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับก็อาจจะใส่ ทำนอง rune แบบสปิริต6เม็ดหรือ 7 เม็ดนะครับแล้วก็เสริม Essence Reaver มานะครับหรือว่าตัว rune ดูดเลือดขึ้นมานั่นเองนะครับ3หรือว่า 4 เม็ดมาก็ได้เช่นกันนะครับผมในช่วงต้นเกมนะครับมันอาจจะ rune ดูดเลือดมันอาจจะไม่ค่อยเห็นผลสักเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าอยู่ในช่วง late game ที่เรามี damage ค่อนข้างเยอะนะครับ rune ดูดเลือดตรงนี้มันก็ถือว่าใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับผมทีนี้นะครับในส่วนของ rune สีเขียวหรือว่าสีฟ้านะครับ carry หลาย ๆ ตัวนะครับจะใช้เป็น Dragon Claw เป็นหลักนะครับผมเพราะงั้นนะครับถ้า ในกรณีที่สำหรับแบบผู้เล่นใหม่นะครับที่อยากได้ rune ที่มาลองใช้งานแล้วก็เอาไปใช้ได้จริงๆนะครับถ้า rune มันไม่ครบจริงๆอ่ะผมมองว่าให้เพื่อนๆนั้นอ่ะขึ้น rune มาเป็นพวก Rage 10นะครับสปิริต10แล้วก็ Dragon Claw นะครับมันจะดีที่สุด เพราะว่าสามารถใช้ได้กับหลายตัวมันหลายตัวมากจริงๆนะครับอย่างที่บอกนะครับโดยคร่าวๆอ่ะสำหรับผู้เล่นที่ rune ไม่ครบอ่ะสามารถใช้ rune ข้างต้นที่ผมได้แนะนำได้เลยนะแต่ทีนี้นะครับผมจะมายกตัวอย่างกรณีที่ carry บางตัวนะครับที่อาจจะปรับเปลี่ยน rune เพื่อให้เข้ากับสายที่จะใช้นะครับหรือว่าค่าสถานะของ rune ที่เราใส่อ่ะมันไปบวกอย่างอื่นแทนนะครับถ้ายกตัวอย่างนะครับก็กรณีเหมือนคาเฟนี่นะครับจริงๆคาเฟนี่นะครับผมส่วนมากนะเราจะเลือกใช้เป็น Rampage นะครับแต่ก็ยังมีคนที่เลือกใช้ rune Rage ด้วยเหมือนกันนะครับผมถ้าถามว่าทำไมบางคนถึงใช้ตัว Rampage นะครับและบางคนถึงเลือกใช้ Rage นะครับผมมองว่าการที่เราใช้ Rampage นะครับเมื่อเราอยู่ในค่าสถานะของปืนกลนะครับเมื่อตีติดคีนะครับจะทำ damage ได้แรงนะครับแต่เมื่อถือปืนเลเซอร์จะทำให้ค่าเสียหายของการติดคีนั้นลดลงนะครับหรือก็คือ damage ความติดคีเมื่อเราใช้ปืนเลเซอร์นะครับมันจะไม่แรงเหมือนที่เราคิดไว้นั่นเองนะครับเพราะงั้นบางคนก็ยังเลือกที่จะใช้ rune Rage นะครับทำให้มีโอกาสติดคีตั้งแต่ต้นเกมนะครับสามารถ mix ใช้ได้ทั้งปืนกลและก็ปืนเลเซอร์นะครับที่ถึงแม้แบบปืนกลจะสร้างความเสียหายคีได้ไม่แรงนะครับแต่มันจะติดคีบ่อยประมาณนั้นนะครับผมทีนี้นะครับเรา เรามาในส่วนตัวละครอย่างลูกกันดีกว่านะครับลูกเนี่ยนะครับจะไม่เน้นในส่วนของคีนะครับไม่ว่าจะด้วย rune ของ Rage หรือว่า Rampage นะครับผมแต่จะเน้นในส่วนของ Awake หรือว่า Onslaught แทนนะครับถามว่าทำไมถึงไม่เน้นคีนะครับแต่มาเน้นการเจาะเกราะหรือว่าความเร็วในการโจมตีแทนนะครับด้วยที่ว่าลูกนะครับเมื่อใช้ skill 1แล้วทำการโจมตีนะครับไม่ว่าจะด้วย creep หรือว่าฮีโร่นะครับจะไม่สามารถสร้างความเสียหายคีได้นะครับทำให้ลูกนั้นไม่เน้นที่จะใส่คีมา 10 เม็ดนะครับแต่ อาจจะใส่เสริมมาประมาณแบบ Awake 8 เม็ดนะครับ Rage 2 หรือว่า Onslaught 8 แล้วก็ Rage 2 อย่างเงี้ยหรือว่า Onslaught 9 Rage 2 อะไรอย่างงี้ก็ได้เช่นกันนะครับจะเห็นได้ว่าเราอ่ะไม่ได้เน้นให้มันคีนะครับแต่เราเน้น damage หลักนะครับหรือความเร็วหลักแต่เมื่อเราตีธรรมดาแบบไม่ใช้ skill นะครับก็อาจจะทำให้ลูกนั้นนะตีติดคีขึ้นมาได้นั่นเองนะครับสรุปก็คือเมื่อลูกใช้ skill 1นะครับจะไม่สามารถตีติดคีได้นั่นเองนะครับจะคีได้ก็ต่อเมื่อเราทำ damage หรือว่าตีแบบตีธรรมดา ตีกลุ่มธรรมดาเท่านั้นเองนะครับผมทีนี้นะครับเรามาในกรณีของแวนกันดีกว่านะครับแวนเนี่ยสามารถเลือกเล่นได้2สายนะครับแต่จะไม่เน้นคีนะครับผมจะเน้นในส่วนของการตีเร็วยิ่งใส่ rune ตีเร็วนะครับมี item ตีเร็วจะทำให้แวนเนี่ยปล่อย skill หรือทำ damage ได้ไวขึ้นเพราะอย่างที่รู้นะครับว่าด้วย passive ของแวนนะครับเมื่อทำการโจมตีเรื่อยๆเนี่ยจะทำให้แวนเนี่ยยิ่งตีเร็วขึ้นด้วยนะครับเพราะงั้นการใส่ Awake ก็ค่อนข้างสำคัญเหมือนกันนะครับทีนี้นะครับ rune ของแวนเนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกัน2แบบนะครับผมซึ่งแบบที่1นะครับคือแวนที่เล่นเป็นสายกายภาพนะครับแล้วก็แบบที่2คือแวนที่เราเล่นเป็นสายเวทนะครับผมอย่างที่รู้นะครับแวนมี damage ที่เป็นทั้งกายภาพและเวทนะครับตามสีที่ออกมานะครับตามความสุ่มของมันนะที่มันจะออกมาจาก passive หรือว่า skill ของมันนะครับแต่ damage ulti ของแวนเนี่ยก็ยังคงเป็นเวทอยู่ดีนะครับแต่ถ้าเกมไหนอะเราเห็นว่าทีมเราเล่นเวทเยอะใช่ปะเราเลยอยากจะเล่นเป็นแวนกายภาพอย่างเงี้ย rune ที่จะใช้นะครับก็จะเป็น Awake 10นะครับ Spirit 10 แล้วก็ Dragon Crown อีก10นะครับแต่ถ้าเกมไหนเราอยากจะเน้นเวทนะครับ rune ที่จะใช้นะครับก็จะเป็นพวก Awake 10 Spirit แล้วก็ Strength อีก10นะครับจะเห็นได้ว่าส่วนด้านหน้านะครับจะไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับแต่จะแตกต่างกันตรง rune สีฟ้าหรือว่าสีเขียวนั่นเองนะครับ ถ้าอยากได้เจาะเกราะที่มันเป็นกายภาพนะครับเราก็เอามาเป็น Dragon Crown นะครับผมแต่ถ้าอยากได้เจาะเกราะเวทนะครับถ้าเราจะเล่นเซต item เวทนะครับก็ให้เราใส่ Strength มาแทนนะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าจะให้เร่งประสิทธิภาพของ rune ได้ดีนะครับก็ต้องเปลี่ยน item ไปตาม rune ที่ใช้ด้วยนะครับเช่นใส่ rune เจาะเกราะนะครับ rune เจาะเกราะ rune กายภาพนะครับก็ให้ขึ้น item เป็นกายภาพแทนนะครับแต่หากใส่ rune พวกเจาะเกราะเวทมานะครับเราก็เน้นไปที่ item เวทจะดีกว่านะครับประมาณนั้นเนาะแล้วทีนี้นะครับอย่างกรณีของเอลสูเนี่ย rune ที่ใช้นะครับจะเป็น Rage 10นะครับอาจจะเห็นได้ว่าอัตราการคีอยู่ที่ 16% แต่ทำไมมันตีไม่ติดคีเลยนะครับเอลสูนะครับจะทำการ เปลี่ยนอัตราการคีนะครับมาเป็น damage จริงแทนนะครับผมเพราะงั้นถึงจะยิงให้ตายยังไงอ่ะมันก็ไม่สามารถติดคีได้นะครับและถึงแม้เราจะไปใช้ rune อื่น หรือว่าจะเอา rune อื่นมาแทนอ่ะมันก็ไม่ดีเท่าเราใส่ตัว Rage 10 เม็ดนะครับผมถ้าจะให้แนะนำจริงๆก็ใส่ Rage ไปอ่ะดีสุดแล้วนะครับผมเราพูดถึง rune Rage แล้วก็ Rampage ไปแล้วนะครับทีนี้เรามาในส่วนของ rune Awake กันดีกว่านะครับอย่างที่บอกนะครับ rune Awake เนี่ยใช้ได้กับ carry บางตัวเท่านั้นนะครับที่เน้นการโจมตีเร็วหรือว่า skill ขึ้นอยู่กับ rune ตีเร็วหรือบวก item เข้ามาด้วยนะครับถ้าไม่นับตำแหน่งอื่นนะครับ carry ที่เลือกใช้ rune ตีเร็วเนี่ยจะมีแค่ฮายานะครับตัว skill 1นะครับที่จะมีผลกับ item หรือว่า rune ที่เราใส่เข้าไปนะครับเพราะงั้นใส่ตัว Awake อาจจะดี หรือว่าลูกนะครับอาจจะมีบ้างนะครับแล้วแต่ผู้เล่นจะเลือกใช้กันนะ บางคนก็อาจจะเอามาเป็น Awake ก็ได้นะครับ เพิ่มความเร็วในการโจมตี หรือถ้าโดยปกติผมก็จะใช้เป็น Onslaught นะครับผมก็จะใส่เป็น Onslaught ไปนะครับ ส่วนแวนนะครับที่จำเป็นที่จะต้องใช้ rune Awake เนี่ยนะครับเพราะมันจะบวกตัว passive แวนไปด้วยนะครับที่จำเป็นที่จะต้องตีเร็วแล้วก็มี item ที่เร่งความเร็วในการโจมตีขึ้นมาด้วยนิดนึงนะครับจะทำให้แวนเนี่ยวิ่งเร็วขึ้นมาหน่อยนึงนะครับแล้วก็ทำให้ passive เนี่ยมันทำงานอยู่ตลอดนะครับผมประมาณนั้นนะที่จำได้คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างนะครับการที่หยิบ rune แดงมาใส่ Awake อย่างเงี้ยเพื่อตีเร็วนะครับถ้า skill หรือ passive มันไม่เหมือนกับฮายาหรือแวนนะครับสู้เราใส่ตัว Rage หรือว่า Rampage นะครับแล้วเราไปใส่ rune สีม่วงเป็นสปิริตมามันจะเห็นผลได้ดีกว่านะครับผมอย่างน้อยถึงความเร็วโจมตีอ่ะมันจะไม่เร็วเท่ากับที่เราใส่ Awake ไป 10 เม็ดนะครับแต่ก็มีค่าของการติดคีเข้ามาด้วยนะครับจะทำให้ carry อย่างเราเนี่ยจ่าย damage ที่ค่อนข้างแบบรุนแรงยิ่งขึ้นนะครับประมาณนั้นเนาะโอเคนะครับโดยสรุปนะครับถ้าเบื้องต้น นะครับอยากให้ rune ที่สามารถใช้ได้แบบหลากหลายนะครับผมแนะนำว่าเอาเป็น Rage 10นะครับสปิริต10 Dragon Claw 10นะครับผมเพราะฮีโร่เกือบจะทุกตัวสามารถใช้ได้เลยนะและถ้าเพื่อนๆอยากได้ความเสียหายคีนะครับหรืออยากให้คีมันแรงนะครับเพื่อนๆค่อยเปลี่ยนจากตัว Rage 10เนี่ย มาเป็น Rampage 10ก็ได้เช่นกันนะครับผมเอาง่ายๆถ้าเพื่อนๆเน้นตัว Rage 10นะครับจะมีโอกาสติดคีตั้งแต่ต้นเกมนะครับทำเกมได้เรื่อยๆไปจน late game เลยนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆเน้นในส่วนของ Rampage นะครับต้นเกมอ่ะมันอาจจะเล่นยากเพราะคีมันไม่แรงเท่า carry ของฝั่งเขาใช่ปะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันเข้าช่วง late game นะครับเมื่อไหร่ที่ตีแล้วมันติดคีบอกได้เลยครับว่าเจ็บมากนะและถ้าถามผมว่าทำไมไม่ยกตัวอย่างฮีโร่ที่ใช้ Rage หรือว่า Rampage มาเลยนะครับตรงเนี้ยผมมองว่าถ้าเพื่อนๆอยากเน้นติดคีนะครับ carry ตัวไหนก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับและหากเพื่อนๆอยากเน้นความแรงของคีนะครับ carry ตัวไหนๆมันก็สามารถเลือกใช้ได้เช่นกันนะครับแล้วแต่คือความชอบเลยนะเพราะว่าแบบผมจะไม่ fix นะครับว่าตัวนี้มันควรใช้แบบนี้นะครับตัวนั้นควรใช้แบบนั้นผมมองว่าแล้วแต่เพื่อนๆอยากจะใช้เล่นในเกมเกมนั้นมากกว่านะครับโอเคนะครับก็อย่างที่บอกนะครับไม่ว่าจะเรื่องของการเดินเกมนะครับหรือว่าการใช้ rune นะครับหรือการแนะนำ rune การผสมผสาน rune นะครับทุกอย่าง คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ซึ่งอาจจะถูกบ้างหรือไม่ถูกบ้างในความคิดเห็นของผู้เล่นบางคนนะครับ ตรงนี้ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ที่จริงนะครับการใช้ rune Rage 10 Spirit 10 Dragon Crown 10เนี่ยหลายคนอาจจะไม่ได้ใช้แบบทำนองนี้เสมอไปก็ได้นะครับ อาจจะมีการผสมแบบ Rage 5 Rampage 5 Spirit 6 หรือ 7 อย่างเงี้ยแล้วก็มี rune ดูดเลือดเข้ามาเสริมไว้บ้างนะครับ มันจะได้มีการดูดเลือดเข้ามาด้วยอะไรอย่างนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นแล้วแต่บุคคลไปนะครับ แล้วแต่คนจะเลือกใช้กันไปนะครับผมยังไงนะครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้นะครับ คลิปแนวนี้เนาะ ก็ฝากคนละ1ไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็จะขอบคุณมากๆนะครับที่ได้ผู้ติดตามสำหรับคนที่ชื่นชอบคลิปแนวนี้ด้วยเช่นกันนะครับผม ยังไงก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า bye เพื่อนๆทุกคนวันนี้ผมไปเจอแอปแอปหนึ่งมานะครับอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้ลองโหลดมาใช้กันนะครับแอปนี้นะครับมีชื่อว่า Arc Game นะครับเป็นแอปสำหรับการเช่า ID เกมนะครับมาเล่นไม่ว่าจะเป็น ROV Free Fire หรือ PUBG นะครับส่วนขั้นตอนการสมัครก็ง่ายมากๆนะครับเพียงแค่เพื่อนๆลงทะเบียนผ่าน Facebook หรือเบอร์โทรศัพท์ก็สามารถใช้งานแอปนี้ได้แล้วนะครับผมส่วนขั้นตอนการเช่า ID ก็ง่ายด้วยเช่นกันเพียงแค่เพื่อนๆเลือก ID ที่เพื่อนๆต้องการจะนำไปเล่นนะครับว่าสนใจอันไหนเป็นพิเศษ มีบอกทั้งจำนวนฮีโร่จำนวน skin และราคาในการเช่าของแต่ละ ID นะครับผมอย่างผมที่สนใจ ID นี้นะครับเพราะอยากเล่นแรด skin มวยไทยนะครับก็จะคลิกเข้าไปดูรายละเอียดฮีโร่และ skin นะครับและเลือกจำนวนชั่วโมงที่เราจะเช่าไปเล่นนะครับผมทีนี้นะครับในส่วนของการชำระเงินนะครับก็ง่ายนิดเดียวนะครับเพียงแค่ชำระผ่าน Rabbit Line Pay นะครับหรือพร้อมเพย์เพื่อนๆสามารถเลือกชำระได้ทั้งสองช่องทางเลยนะครับและหากเพื่อนๆคิดว่าอยากลองฝึกฮีโร่ที่ไม่เคยเล่นนะครับและอยากมี skin สวยๆไปในตัวนะครับก็สามารถเลือกใช้แอป Arc Game เพื่อเช่า ID มาเล่นได้เลย